เออ วันนี้ยายไปฉีดวัคซีนมานะลูก วันนี้ยายได้ฉีดตัว Pfizer นะลูก ยายก็จะมารีวิวให้ฟังนะลูก ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้นะลูก คือยาย book เอาไว้เนี่ย สิบเอ็ดโมง แต่พอยายไปถึงเนี่ย เขาบอกให้ยายไปก่อนเวลาลูก ยายก็อุตส่าห์ไปตั้งแต่ สิบโมงสี่สิบห้า คิวยาวเหยียดเลย ยายก็รอ ยายก็ผู้หญิงชราคนหนึ่งอะเนาะ ก็ยืนรอ ไม่มีใครสนใจยาย มีแค่เดินเอาใบปลิวรายละเอียดของแอสตรากับ Pfizer มาให้อ่าน แล้วเขาก็ถามยายว่ายายอายุเท่าไหร่ พอยายบอกเขา เขาก็บอกว่า งั้นคุณต้องเลือกนะ ว่าคุณจะฉีดอะไร ยายก็เอาแล้ว ตั้งใจฉีด Pfizer มาจากบ้าน แต่เขาจะมาให้ยายเลือกอย่างเงี้ย ก็ยายก็งง พอยายอ่านอ่านดูเอา Pfizer มันจะมีผลข้างเคียงเยอะกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นปวดแขนเอ่ย หนาวสั่นไม่สบาย อะไรนะ ยกแขนไม่ขึ้น ข้อแขนไม่ดี ปกติยายก็เดินกระดอกกระแดกอยู่แล้ว ยายก็เอ๊ะหรือว่ายายจะฉีดเป็นแอสตราเซเนกาดีกว่า ก็เลยงงงวย เอาแต่สุดท้ายยายโชคดีนะ หลังจากที่รอคิวมาเป็นชั่วโมง ยายได้ไปเจอหมอที่รู้จักกัน เขาก็เลยแนะนำว่า เออ ยายฉีด Pfizer เถอะ อ้าว ยายเชื่อหมอ ยายก็ฉีด Pfizer แล้วหมอก็บอกยายว่า เออ แต่กลับบ้านเนี่ยยายต้องเตรียมตัวนิดนึงนะ ถ้าเป็นไปได้ก็พักงานเย็น เออ แต่ป้า เอ้ย แต่ยายก็ เออ โชคดีว่า เจ้านายยายเขาโทรมาถามว่าเป็นยังไง บวกกับวันนี้นะมีการล็อกดาวน์ในซันชัยโค้ชเริ่มขึ้น เขาก็เลยว่างั้นก็พักไปก่อน พรุ่งนี้ยายค่อยมาทำงาน ยายก็โอ้สาธุ เออได้หยุดอะเนาะ เออแต่ว่าพอหลังจากกลับมาบ้าน สามชั่วโมงหลังจากนั้นนะ ยายแดกไม่หยุดเลยลูก ไม่รู้เป็นหาอะไร กินมันทุกอย่างจนแทบจะหมดตู้เย็นแล้วลูก จนตาของยายนี่ต้องไปเปิดตู้เย็นดู แล้วถามว่าโอเคไหม ของกินพอหรือเปล่า ยายแดกข้าวมันไก่ไปกะละมังหนึ่งได้ลูก ต่อด้วยผลไม้ ส้มเอย สตรอเบอรี่เอย ไม่พอ ยังจะแดกไอติมไปสองแท่ง อ่ะ พอหยุด ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ยายกินโยเกิร์ตอีก โรยหน้าด้วยเบอร์รี่ ไม่ได้ถ้วย ไม่ได้กินถ้วยธรรมดานะลูก เปิดใหม่ๆน่ะ กล่อง ยายแดกหมด งง งงมากเลย นี่คือเอฟเฟกต์แล้วหรือว่าปอบเข้ายาย ยายก็ยังงง แต่ขณะนี้เวลาทุ่มหนึ่งได้แล้วลูก ยายพูดได้อย่างเดียวเลยว่า ยายยกแขนไม่ค่อยขึ้น มันปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ตรงเนี้ยลูก แล้วมันก็ปวดข้างเดียวนะ โอ้ จะว่าไป ช่วงหกโมง ห้าโมงได้ หน้ายายชานะ ตกใจ ยายคิดว่า เอ้า ชาข้างเดียวนะลูก ยายคิดว่า เอ้า เอาโบท็อกกูกำเริบปะเนี่ย เอ๊ะ แต่กูก็ไม่ได้ฉีดโบท็อกมาสักพักแล้วนะ มันคงไม่ใช่โบท็อกหรอกมั้ง พอยายให้ตานวดมือนะ ตาลุงตาวุฒิเนี่ยเขาก็นวดมือให้ยาย อ้าวมันก็หาย แต่ยายไม่กล้าให้เขาเอา มานวดหน้านะ เพราะว่ามือเขาก็ บางทีก็แยกไม่ออกระหว่างมือกับตีนนะลูก เฮ้อ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วลูก เออ แล้วหมอก็บอกว่า จะหนาวใช่ไหมลูก เอายายกลับบ้านมายายก็เปิดฮีตเตอร์เลยลูก เปิดไป จนตอนนี้ป้านึกว่าอยู่ในนรก บ้านร้อนชิบหาย ยายยังไม่หนาวสักแอะ เออ มันก็แปลกนะลูก Side effect เนี่ยแสดงว่าเขาแจ้งมาผิด ไอ้ที่จะบอกว่าจะร้อนน่ะไม่ร้อนหรอก มันจะแดกอย่างเดียว อาป้า confirm ได้ ยาย confirm ได้จุดนี้ลูก เออ สำหรับใครที่กำลังจะไปฉีดหรือกำลังคิดอยู่ว่าจะฉีดดีไหม อะฉีดไปโลดนะลูก เอามันดี ฉีดแล้วแดกได้ โอ้ ก่อนหน้านี้ยาย ไม่ใช่ไม่แดกนะ ยายก็แดกอยู่ แต่พอกีพอฉีดไปแล้วเนี่ย โอ้ แดกหนักเลย มันต้องฉีดนะลูก โลกเราทุกวันนี้มันอยู่ยากนะลูก อาจจะมาคิดเยอะคิดน้อยไม่ได้ ไวรัสตัวล่าสุดนี่เขาว่าแค่เดินผ่านกันก็ติด โอ้ทุกวันนี้ป้ายังไม่รู้เลยป้าไปติดใครมาหรือเปล่า แค่เดินผ่านกันห้าวิมันว่าก็ติดแล้วนะลูก เออ มานั่งคิดคิดดู คนเรามันก็ต้องตายในทางใดทางหนึ่งอะลูก แต่ยายขอตายแบบสวยๆหน่อย จะให้มาตายแงกๆแบบไวรัสลงปอดลงตับนะป้าไม่เอา ยายไม่เอา ยายขอตายสวยๆลูก ยายนะ บอกกับตัวเองเสมอลูก ถ้ายายจะเป็นอะไรไปนะ หน้ายายต้องดี ตัวจะเหี่ยวช่างมัน ยายต้องตายแบบคลีโอพัตรา ก็ฝากไว้เท่านี้นะ สำหรับคนที่กำลังคิดเยอะ ไม่ต้องคิดลูก เขาให้บุ๊กก็บุ๊ก เขาให้ฉีดก็ฉีด ยิ่งเมืองไทยนะ เขามีแอสตราเซเนกาให้ฉีดนะ ไปฉีดโลด ไอซีโนวงซีโนแวคอะไรเนี่ย เอาไว้เป็น choice หลังๆลูก มันก็คงไม่ดีมั้งคนถึงได้ด่ากันจัง แต่ในเมื่อเขามี choice แอสตราเซเนกาให้ฉีดแล้วก็ฉีดแอสตราเซเนกาลูกอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปอยากได้ไฟส่ง Pfizer รัฐบาลเขาไม่เอาให้เรา เราก็เอาตัวที่เขาเอามานั่นแหละ แต่เราเลือกตัวดีที่สุดจากที่เขาเอามา คิดแค่นี้ก็แล้วกันนะลูกเนาะ เออยายฝากไว้เท่านี้แหละลูก ว่ายายปวดขี้ สงสัยไอ้ที่กินมาทั้งหมดน่ะมันจะมาแล้วลูก เอายายไปก่อนนะ เออ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัย และมีความสุขนะลูก บ๊ายบายลูก